วันนี้อ้อม Gen X กล้าดียังไง มาเช็คแม่ช้อย ไม่ทราบว่าแม่ช้อยอยู่ไหมคะ
ช้อยไม่อยู่ครับ เป็นอาหารอยุธยาโบราณเลย ปัจจุบันนี้ในอยุธยาก็มีขายอยู่ แต่น้อยคนที่จะทำได้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อม Gen X นะคะ จะพาทุกคนมาเช็ค เช็คใครคะ มาเช็คแม่ช้อย แม่ช้อยนางรำเนี่ยโด่งดังในยุคคน baby boomers เลยค่ะ คน Gen X อย่างอ้อมเนี่ยอายุ สามสิบแปดถึงห้าสิบสอง ปีเนี่ยจะรู้จักแม่ช้อยนางรำหมดเลยนะคะ ว่าเป็นนักชิมที่ชื่อดังมาก วันนี้อ้อม Gen X กล้าดียังไง มาเช็คแม่ช้อย ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เรามาล้วงคองูเห่ากันนะคะ ล่าสุดก็เป็นประธานกรรมการตัดสินการแข่งขันการประกวดอาหารนะคะ รายการเชฟกระทะเหล็กค่ะ คน Gen X ก็คงจะคิดถึงแม่ช้อย อ้อมก็เลยพาทุกคนมาเยี่ยมแม่ช้อยค่ะ ที่ร้านแม่ช้อยดอยหลวงนะคะ โดยแม่ช้อยนางรำค่ะ สัญลักษณ์ เทรดมาร์กนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ทางการค้าของแม่ช้อยนางรำค่ะ เปิดพิสดารถ้าร้านไหนอร่อยนะคะ ก็จะต้องมีป้ายนี้มีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ช่วงยุค เจ็ดสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศร้านแม่ช้อยดอยหลวงกันนะคะ ว้าว ทุกคนคะ บรรยากาศเป็นแบบบ้านไทยๆ ทางภาคกลางผสมกับภาคเหนือนะคะ ต้นตระกูลของคุณสันติเสวตวิมลแม่ช้อยนางรำเนี่ยเป็นท่านขุนค่ะ ตรงนี้จะเป็นเรือนนางรำนะคะ เป็นห้องจัดเลี้ยงค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านแม่ช้อยดอยหลวง มีถนนกั้นกลางนะคะ ระหว่างที่จะไปที่จอดรถอะค่ะ ข้างในร่มรื่นมากเลยค่ะ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านแม่ช้อยดอยหลวงแล้วนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีเมนูอะไรอร่อยๆบ้าง ไปกันเลย รายการลายกระหนกก็เคยมาถ่ายนะคะ แล้วก็มีภาพที่ระลึกของรายการคุณพระช่วยค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราถามหาแม่ช้อยนางรำกันค่ะว่าอยู่ที่ร้านหรือเปล่านะคะไม่ทราบว่าแม่ช้อยอยู่ไหมคะ
ช้อยไม่อยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยหนูอ้อมไปไหนมาลูก
พี่สันติ สบายดีไหมคะ
สบายดีฉัน
นี่อ้อมพาทุกคนมา
อืม
ล้วงคองูเห่าค่ะ
โอ้ยไม่เป็นงูแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะพูดแบบบนหัวมีงูหรือเปล่า
ไม่ใช่คำว่าล้วงคองูเห่าเนี่ยนะคะก็หมายถึงว่าพี่สันติเศวตวิมลหรือว่าแม่ช้อยนางรำเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นนักชิมชื่อดังค่ะอ้อมมาทำรีวิวอาหารที่ร้านของแม่ช้อยนะคะคือแม่ช้อยดอยหลวงเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการล้วงคองูเห่าค่ะ
เออ อืม <laughs> ขอบคุณขอบคุณ โอ้ โอ้ยร้านไม่ใช่ของพี่อ้อมเอ้ยของภรรยาเออเขาเป็นเจ้าของเราเป็นผู้อาศัยเขาอยู่
อ๋อ
อาศัยกินอาศัยอยู่เขา
พี่สันติถ่อมตัวค่ะ
ไม่ไม่หรอกเออแล้วไปไหนมาจะมาถ่ายทีวี
มาชิมอาหารของแม่ช้อยนะคะอาหารของคุณยี่หวาว่ามีเมนูอาหารอร่อยๆที่เป็นต้นตำรับอาหารไทยนะคะที่เป็นสไตล์
ได้
home style cooking นะคะให้แม่ช้อยเล่าให้ฟังว่า
ได้ได้ ได้
home style cooking เนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ผสมผสานกับอาหารทางเหนือค่ะก็มาขอความรู้จากพี่สันตินะคะ
เอาเลย ก็เอาอาหารทางภาคกลางก็พี่มาจากตระกูลคุณย่าบุญนาคแต่คุณปู่เนี่ยเป็นคนเมืองนนท์
ค่ะ
<laughs> แล้วก็คุณย่าเนี่ยทำกับข้าวคุณนาคก็ทำกับข้าวเก่งกันตั้งแต่สมัยอยุธยาละบ้านพี่กับบ้านคุณย่าก็อยู่ฝั่งธนเขาเรียกว่าบุญนาคฝั่งธนนะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นอาหารไทยโบราณทีเดียวเลยค่ะ
โบราณพวกนี้เด็กๆพี่ก็ช่วยคุณย่าทำกับข้าวอยู่ในครัวแล้วก็เรียนรู้จนเป็นเรื่องชีวิตประจำวันว่าแกงทำอย่างไรมาต้มทำอย่างไรอะไรทำมาตั้งแต่เด็กมันเข้าอยู่ในสายเลือดส่วนคุณยี่หวาเนี่ยคนเหนือจึงชื่อว่าดอยหลวงเพราะบ้านคุณยี่หวาก็อยู่ที่เชียงรายอยู่อำเภอดอยหลวง
อืม อ๋ อ ค่ะ มาจากแม่ช้อยกับบ้านของคุณยี่หวาที่อยู่เชียงรายก็เลยเป็นแม่ช้อยดอยหลวงค่ะ
คุณยี่หวา เออแม่ช้อยก็คนฝั่งธนคนกรุงเทพดอยหลวงคุณยี่หวาคนเชียงรายยี่หวาก็เป็นจีนยูนาน
ค่ะ ค่ะ อ๋
อาหารที่นี่มันก็เลย
อ
mix กันระหว่างอาหารไทยโบราณของคนบุญนาคกับอาหารจีนยูนานของทางเหนือเพราะตระกูลก็มาจากคุนหมิง
ค่ะ โอ้ทุกคนคะเรามาถูกที่แล้วค่ะเราจะได้ชิมทั้งอาหารไทยโบราณนะคะแล้วก็อาหารทางเหนือผสมจีนยูนนานด้วยค่ะสามรสชาติเลยนะคะ
ครับ
พี่สันติคะ
นะ
มีอะไรแนะนำให้ชิมคะวันนี้แล้วอ้อมก็ขอความรู้ด้วยพี่สันติก็จะได้แนะนำว่าการชิมอาหารที่อร่อยๆเนี่ยมันเป็นยังไงคะชิมอะไรบ้างแล้วก็มันอร่อยยังไงตรงไหน
ได้ครับ เราจะเริ่มต้นอาหาร appetizer นะครับก็ที่นี่เราจะทำมานานละเย็นตาโฟเคยกินใช่ไหมเนี่ยเป็นน้ำใช่ไหมเราก็มาทำเป็นเจ้าแรกจริงๆทำมาตั้งยี่สิบกว่าปีละยำเย็นตาโฟ
ว้า
เอาเย็นตาโฟนี่มายำ
ว ยำนี่ของโปรดอ้อมเลยค่ะ
<laughs> ฮาเดอร์ starter
มาถูกที่แล้วค่ะ
เรียกน้ำย่อย อ่าโอเคครับเนี่ยยำเย็นตาโฟลองทานดู น้ำเย็นตาโฟเราทำเองไม่มีสีไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสครับทุกอย่างเราถือสุขภาพอนามัยของผู้ทานลองทานดูก่อนทานทานน้ำได้ทานผักก็ได้
ค่ะ
ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งไทยโบราณนะครับไม่ใช่ผักบุ้งจีนลูกชิ้นก็ทำเองลูกชิ้นปลา
น่าทานมากเลยค่ะ
จานได้เลยนะครับอร่อยก็ว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยก็แล้วกัน
รสชาติของมะนาว
อ่าใช่ใช่
นะคะ
ถูกต้อง
เด่นตรงคือยำเนี่ยเด่นตรงนี้ความเปรี้ยว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
หวานนิดหน่อย
อืมมีเผ็ดนิดนึง
นะคะเผ็ดนิดนึงค่ะ ไม่เผ็ดมาก
ใช่
อร่อยค่ะ แม้ชิมนิดเดียวก็รู้ได้ว่าอร่อยจริงๆค่ะ
นะมะนาวนี่ก็ในสวนเราเราปลูกไว้เนี่ยข้างหลังบ้านนะน้ำเงี้ยวเนี่ยเงี้ยวจริงๆคือเงี้ยวมาจากไทยใหญ่น้ำเงี้ยวที่เขาขายกันจะเป็นสูตรของคนล้านนา จะไม่ใส่ถั่วเน่าจะไม่มีดอกงิ้วแต่เรามี
อ๋อ
แล้วแล้วก็มีผักดองของจีนยูนานนะครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ่าแล้วน้ำเงี้ยวลองทานบีบมะนาวหน่อยสดนิด
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เกี่ยวอะไรกับเงี้ยวเงี้ยวอะไรอย่างนี้
เงี้ยวนี่คือคำว่าไทยใหญ่เรียกคนไทยใหญ่ว่าเงี้ยวตอนนี้คนไทยใหญ่เขาทำมาตั้งนานแล้วพอคนไทยทำก็เลยเรียกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ๋อ ได้ความรู้ด้วยนะคะ คุณสันติ เศวตวิมลเนี่ยท่านมีความรู้เรื่องของอาหารเป็นอย่างดี แล้วก็ประวัติของอาหาร ไม่ใช่เพียงเรื่องของรสชาติเท่านั้นนะคะ
คนไทยใหญ่ก็เรียกข้าวเส้น
ข้าวเส้นข้าวเส้น
นะครับ ขนมจีนเนี่ยก็เรียกข้าวเส้น
ขนมจีนเรียกว่าข้าวเส้นค่ะ
อ้าวลองทานเอาบีบมะนาวหน่อยถ้าชอบเปรี้ยวหรือจะทานรสเดิมก็ได้อันนี้
เดี๋ยวลองทานรสดั้งเดิมนะคะ
อันนี้สูตรของเราเนี่ยใช่แบบคนไทยใหญ่เลยอันนี้พี่ก็เลยดัดแปลงว่าเอามะนาวมาให้กับคนมะนาวจะได้แบบคนภาคกลางอ่าแล้วก็จะมีแหนมผักดองนี่ของพวกจีนยูนานก็ดองจะไม่มีเหมือนกับที่อื่นจะไม่มีผักดองอย่างนี้นะครับอย่าลืมซดน้ำด้วย
ค่ะ ค่ะแล้ว อร่อยค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
อ้อมเคยทานขนมจีนน้ำเงี้ยวมามาก่อนนะคะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่า
อ่าคนละสูตร
คนละสูตรสูตรนี้น้ำซุปอร่อยที่ตัวน้ำซุปเองเข้มข้นออก
อ่า เข้มข้น มีถั่วเน่ามา
อ๋อค่ะ
เนี่ยดอกดอกงิ้วกินดอกงิ้วด้วย
นี่คือดอกงิ้วนะคะ
น่ารักน่ารักยกขึ้นมา
นี่ค่ะ คือขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เขามีดอกงิ้ว
ของไทยใหญ่ฮะถ้าของล้านนาจะไม่มี
ถ้าถ้าของล้านนาไม่มีดอกงิ้ว
อ่าทางเชียงใหม่
ชิมดอกงิ้วอย่างเดียว อืม อร่อยค่ะ
<laughs>
สูตรนี้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ คือรสชาติของน้ำซุปนะคะ ที่เข้มข้น แล้วก็มีผักดองผสมเข้าไปด้วย มีถั่วงอกดิบนะคะ แล้วก็ดอกงิ้ว ทุกอย่างผสมผสานเข้ากัน จริงๆค่ะไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวซอยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่อาหารเหนือละต่อความจริงข้าวซอยก็มีอันนี้เรียกว่าฮังเล
อาหารเหนือ
แต่เป็นอาหารเหนือจริงแต่ว่าที่มาของฮังเลนะเป็นเครื่องแกงของพม่ามาจากคำว่าฮิเล่
เฮิเลวังกาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮิเล่ฮิเล่ฮิเล่ยา ฮิเล่ยา
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่แต่จะให้อร่อยร้องไปแล้วกินไปกินฮังเลไปจะอร่อยยิ่งขึ้นอย่างนั้นนะ
อ๋อ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พม่านะใช่อันนี้คนไทยก็มาเรียกว่าฮังเล เพราะว่าเครื่องแกงฮังเลมามาจากพม่าฉะนั้นเครื่องแกงของเราเดี๋ยวคุณอ้อมทานเคยทานฮังเลไหม
ไม่เคยค่ะ
คุณตายเลยเอาต้องทานกับข้าวทานเปล่าๆไม่ได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับแล้วก็เครื่องแกงนี่ของเราก็ปรุงเองเราก็ซื้อเครื่องแกงพม่ามาแต่มาปรุงเองคุณยี่หวาก็เป็นคนปรุงให้มัน
ค่ะงั้น ขอชิมเลยนะคะ
รสชาติของเราขิงที่ใช้ก็เป็นขิงจากดอยหลวงคุณแม่คุณยี่หวาก็ปลูกขิงธรรมชาติเลยไม่มีสารเคมีเลยนะครับน้ำหน่อยๆอ่านั่นแหละครับกระเทียมดองก็ดองเอง ไม่เคยทานที่ไหนเลย
ไม่เคยทานค่ะ
อาหารเหนือ
หวานถูกปากคนภาคกลาง
หวานเค็ม ใช่
คือเรียนเรียนรู้มาจากพี่สันติแล้วค่ะว่าคนภาคกลางชอบออกหวานหวาน
หวานนะคุณว่ากันติดหวาน
ติดหวาน แล้วก็ตัวเองนี่ก็ติดหวานแบบน้ำพริกนี่ก็ต้องเปรี้ยวหวาน
อ่า อ่าใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกงที่นี่แกงทางภาคเหนือมีแกงโพะก็มีแกงแคก็มีถ้าอยากจะทานอาหารเหนือที่นี่ก็มีครบนะบริการ
เนื้อหมูเนี่ยนุ่มนุ่มค่ะ
นะนุ่ม
ต้องเคี่ยวนานไหมคะ
เคี่ยวนานนะครับกว่าที่หนูมันเปื่อยนะครับ
อ๋อ
คือเรียกว่าถ้าจะพูดแบบสำนวนก็ว่าละลายไม่ต้องเคี่ยวเลย
เรียกว่าละลายในปากอย่างนั้นได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
จานนี้คืออะไรคะพี่สันติ
อันนี้เป็นอาหารประจำครอบครัวคุณยี่หวาเขาเลยเป็นอาหารยูนานเขาเรียกมะเขือยาวผัดปลาเค็ม แบบยูนานกับพริกยูนาน
รู้สึกได้กลิ่นหอมๆโชยมา
ลองดมเลยก็เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวอ้อมลองลองดมนะคะ
เป็นพริกยูนาน กับปลาเค็มยูนานแล้วก็มีมะเขือยาวแบบยูนานอันนี้เป็นอาหารประจำครอบครัวเขาพวกยูนานเขาก็มีสูตรเขาไม่เหมือนกันต้องทานกับข้าว
อืมหอมปลาเค็มค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่อ้อมได้เห็นแล้วก็ได้ทานนะคะเดี๋ยวขอชิมเลยนะคะพี่สันติ
ครับ ได้ต้องทานกับข้าวหน่อยนะเดี๋ยวมันจะเค็ม
ทานกับข้าวนะคะ อืม
<laughs> ชอบอยู่
อร่อยมากๆเลยค่ะ คือเป็นอาหารที่เป็นกับข้าวบ้านๆแต่ว่ารสชาติแบบเรียกว่าเราต้องไปชิม ต้องไปกินในบ้าน คือถ้าคุณพ่อคุณแม่เราไม่ได้ทำให้กินแบบเนี้ย
ก็ไม่ได้กิน
เราก็ไม่ได้กิน เราก็ต้องไปบ้านเพื่อนหรือบ้านคนรู้จัก
ใช่ อ่า ต้องเป็นคนยูนานด้วย
หรือมา ต้องเป็นคนยูนานด้วย หรือว่ามาที่ร้านแม่ช้อยดอยหลวง
ร้าน
อร่อยจริงๆค่ะติคะ Home Style Cooking ค่ะ
ครับ
ภาษาไทยเราจะใช้ว่าอะไรคะ
ก็น่าจะใช้คำว่าอาหารในครอบครัว
อ่า
อาหารในครอบครัว
ค่ะ อาหารที่ที่พ่อแม่
กินกันใน พ่อแม่ทำ
ทำให้ลูกทานมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกครอบครัวจะมีอาหารประจำครอบครัวครับแล้วก็จะรสชาติจะไม่เหมือนครอบครัวอื่น
อ๋อ
ก็อันนี้ของครอบครัวคุณยี่หวาครับ
Home Style Cooking เนี่ยแหละค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ เรียกว่าอาหารพื้นบ้านก็ได้นะคะ
อันนี้จะต้องถือว่าครอบครัวมากกว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นอาหารว่างก็ primitive
ค่ะ
primitive foods อันนี้ home cooking
หรือ Home Cooking คือแม่ช้อยเนี่ยนอกจากจะมีความสามารถทางด้านอาหารแล้วเนี่ยยังมีความสามารถทางด้านภาษาด้วย แล้วก็มีนามปากกาว่ากรวิทย์ค่ะ เคยตั้งชื่อดารามากมายที่มีชื่อเสียงนะคะ ในยุคตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ ตลอดนะคะ ให้แม่ช้อยเป็นอาจารย์ของอ้อม ว่าภาษาไทยที่แม่ช้อยใช้ในการวิจารณ์อาหารเนี่ยใช้ยังไงนะคะ พี่สันติคะ พี่สันเวลาพี่สันติไปชิมอาหารนะคะ พี่สันติใช้ภาษาอะไรยังไงในการที่จะวิจารณ์ว่ารสชาตินี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น
โอ้ ภาษาภาษาภาษาบ้านๆอ่ะเคยได้ยินผู้ใหญ่ก็พูดไงก็ก็จำมันมาพูดแต่ว่ามันก็คุณย่าก็เคยสอนนะเป็นกลอนไว้แบบโบราณนะร้อยลิ้นก็ร้อยรส ร้อยรสก็ร้อยคน ร้อยลิ้นกะลาวน ร้อยลิ้นคนไม่เหมือนกัน
สุนทรภู่ยุคกรุงเทพค่ะ
ไม่ยากคุณย่า
พี่สันติเนี่ยนะคะก็เปรียบเป็นกวียุคปัจจุบันยุค แปดสิบ เก้าสิบ จนถึงปัจจุบันนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ทีนี้กินใจกันไปแล้วก็ต้องกลับมากินอาหารกันต่อนะคะ จานนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นอาหารอยุธยาโบราณเลยปัจจุบันนี้ในอยุธยาก็มีขายอยู่แต่น้อยคนที่ทำได้
ชื่อว่า
กระดูกหมูอ่อนคั่วใบยี่หร่า
ว้าว อ้อมเป็นคนอยุธยาโบราณเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยได้ชิมอาหารจานนี้ค่ะ อ้อมขอชิมเลยนะคะ
ได้ได้นี่คือใบยี่หร่าคุณต้องต้องทานต้องห่อเป็นคำคุณอ้อมต้องหยิบใบยี่หร่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วทานเหมือนทานเมี่ยงคำ
เหมือนทานเมี่ยงคำ
เอาใส่ลงไปเลยก็ได้
ยี่หร่าที่พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่
อ่ายี่หร่ากินร้อนแรงอ่า
ที่ยี่หร่ารสร้อนแรง
ร้อนแรงชายใดได้กลืนแกง
ชายชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่สรรหา
ไปสรรหาใช่ใส่ไปอีกหน่อยแล้วมันน้อยเกินอ่าใส่ปากต้องกินรสชาติเดิมของมันนี่คือใบยี่หร่า
ค่ะ แล้วแล้วก็ห่อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ห่อแล้วใส่ปากแล้วรสมันจะซาบซ่านเข้าไปในปาก ก็ต้องตัดด้วยขมิ้นขาวนั่นเลยนี่คนโบราณถ้าไม่พอก็กระเทียมไปถ้ามันเผ็ดนักก็เอาแตงกวาอืมใส่ปากเลยนั่นละนี่รสชาติไทยๆเลย
อืมอร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่าอ้อมเป็นคนอยุธยาเนี่ยก็ยังไม่เคยได้ทานแสดงว่าอาหารจานนี้เนี่ยจะต้องเก่าแก่กว่านั้นนะคะ
เก่าความจริงก็พี่ก็เป็นคนอยุธยาเหมือนกันนะก็บ้านก็ยังอยู่อยุธยายังอยู่เลยมีร้านอาหารที่นั่นชื่ออยุธยารมณ์เวลาไปดู
ค่ะ อ๋อพี่สันติก็เป็นคนอยุธยาด้วย
ตรงข้าม อ่าตรงข้ามเจดีย์ศรีสุริโยไทย
ค่ะ
ร้านนั้นจะเป็นร้านอาหารอยุธยาทุกอย่างเลยไม่มีอาหารภาคอื่นเลย
ที่อยู่ใกล้ๆวัดกษัตริย์ตาใช่ไหมคะ
ใช่วัดธรรมรามวัดสตาอยู่ยืนข้าง
ค่ะ
สวยมากเลยติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เดี๋ยวต้องหาโอกาสหาโอกาสไปชิมไปรีวิวร้านที่อยุธยาด้วยของแม่ช้อยนะคะ
ไปแล้วจะไปจะไปถ่ายได้ ครับรีวิวได้ได้
เห็นพี่สันติบอกว่ามีไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ของวันนี้คืออะไรคะพี่สันติ
เออก็ที่ได้บอกน้องอ้อมไปแล้วว่าตระกูลพี่มาจากบุญนาคแล้วตระกูลบุญนาคเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารมัสมั่นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชคนที่ทำให้ถวายและทรงโปรดมากเป็นแขกเปอร์เซียที่เชคอมัดต้นตระกูลบุญนาค
ค่ะ
ศพท่านยังฝังอยู่ที่ยาปัจจุบันนี้เลยนะครับเออเชคอมัดเนี่ยก็เอาอาหารเนี่ยมาก่อนคนอยุธยาไม่รู้จักหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นอาหารทรงโปรดสมัยโบราณเนี่ยจะกินได้ตรงเจ้านายหรือเจ้านายชั้นสูงจะได้กิน
ค่ะ
ชั้นสูงปัจจุบันนะแต่โบราณก็เรียกสระมัน
อ๋ออ้อมเคย่ได้ยินค่ะ
แต แต่ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่ามัสมั่น
ใช่
เนื่องจากรัชกาลที่สองทรงพระราชนิพนธ์ในกาบเรืออาหารหวานชาว่าสระมันแกงแก้วตา
ชมเครื่องของเรา
มัสมั่น
มัสมั่นแกงแก้วตา
เออ
หอมยี่หร่ารสร้อนแรง
เออ ใช่ได้ได้คืนแกงอะไร
และค่ะ
แรงที่พิจารณาอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้แต่เดิมเนี่ยเขาเรียกสระมันที่อยุธยาคนโบราณเนี่ยนี่แกงสระมัน
อ๋อ
พอพระราชนิพนธ์บอกว่ามัสมั่นก็เลยลืมคำว่าสระมันไป
ค่ะ สละมันไป
กลายเป็นมัสมั่น
ค่ะ แต่อ้อมจำได้นะคะ ตอนอ้อมเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ที่บ้านก็เรียกสละมัน ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าประวัติคำว่าสละมันเนี่ยทำไมเขาเรียกสละมัน
เออ
แล้วก็ปัจจุบันมาเรียกมัสมั่นอ๋อเพราะรอสองนะคะ
รอสอง ตอนนี้แต่เดิมมันเขาเป็นเนื้อเพราะว่าเชคอามัดเนี่ยเป็นมุสลิมเป็นแขกกับชีอะห์แต่ว่าพอคนไทยมาบางคนก็ไม่กินเนื้อก็เลยมีใช้ไก่แทน
อ๋อ
ซึ่งความจริงไก่จะสู้เนื้อไม่ได้
น่าทานมากเลยค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์ด้วยนะฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ย
อ้อมกำลังจะถามพอดีว่ามีอาจาดด้วย
อาจารย์ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
ค่ะ เพราะปกติอ้อมเห็นแกงกะหรี่จะมีอาจาด
ไม่มี
แต่ว่าแกงมัสมั่นไม่มี
มีเขามีมา อ่า
อ๋อมีด้วยนะคะ
ฮะมี
ละลายในปากค่ะ นุ่มละลายในปาก คือเขาน่าจะเคี่ยวนานนะคะ
เคี่ยวนานนะนี่เคี่ยวนาน
แล้วก็มีมีความเป็นเอ็นเอ็นหยุ่นหยุ่นนุ่มๆละลายในปากอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่
อร่อยขนาดนี้แล้วเมนูหาทานยากอย่างนี้ อ้อมคิดว่าเหมาะสำหรับพาเพื่อนชาวต่างชาติมาชิมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารไทยแท้ต้นตำรับ แล้วก็รสชาติไม่เผ็ดจนเกินไป แล้วอ้อมที่อ้อมทราบมานะคะพี่สันติมัสมั่นเนื้อเนี่ยขึ้นติดอันดับหนึ่ง
ของโลก
ของโลกอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ยเมื่อก่อนเป็นต้มยำกุ้งค่ะ แต่ตอนนี้เป็นมัสมั่นเนื้อค่ะ
มัสมั่นเนื้ออย่างที่บอกว่ามันของบุญนาคเขาทำไว้ตั้งแต่เจตมัดนะครับ สูตรของเรามัสมั่นจะไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
น้องก็ไปกินจะไม่เหมือนที่เนี่ยเอ่อเมื่อตอนที่เราเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยเพอเอิญโชคดีสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น นะเขาโหวตว่าอาหารในโลกอะไรอร่อยที่สุดเขาก็โหวตอาหารไทยแล้วก็โหวตว่าในอาหารไทยทั้งหมดมีอะไรอร่อยที่สุดเขาก็เอามัสมั่น
ค่ะ มัสมั่นเนื้อ
หลังจากนั้นโอ้ยร้านนี้ฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีฝรั่งหลายประเทศบินมากินมาทีวีมาถ่ายทำเลย
อ๋อ ค่ะ
มาถ่ายทำที่นี่เลยมีญี่ปุ่นถึงขนาดมาบอกว่าขอซื้อสูตรเราได้ไหมนะขอซื้อสูตรเราก็จะให้ล้านหนึ่งเราก็บอกขำๆแล้วบอกไม่รู้จะขายได้ไงเราไม่อยากได้เงิน คุณอ้อมต้องทานให้เต็มที่นะฮะอาหารที่นี่หลากหลาย
ค่ะ
นะตอนนี้แขกเรียกขอตัวไปรับแขกเพราะตอนนี้ไม่ใช่เป็นนักหนังสือพิมพ์แล้ว
ค่ะ
เป็นบริกรแล้ว
ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วนะคะไม่ได้เป็นนักชิมก็ต้องไปดูแลลูกค้าค่ะ
<laughs> ต้องไปรับ ดูแลลูกค้านั่งอยู่นะ
อ้อมต้องขอขอบคุณพี่สันติเสวตวิมลมากๆเลยค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณมาอีกนะครับมา
นะคะขอบคุณแม่ช้อยนางรำนะคะ
อยากทานอะไรก็เชิญ
แล้วก็เดี๋ยวอ้อมทานเสร็จแล้ว เราจะบอกรายละเอียดนะคะว่าทุกคนจะมาชิมอาหารของแม่ช้อยนางรำที่ร้านแม่ช้อยดอยหลวงได้ที่ไหนค่ะ ขอบคุณพี่สันติมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องอ้อมมากขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ
สำหรับคนที่ต้องการมาชิมอาหารของแม่ช้อยนางรำนะคะ ที่ร้านแม่ช้อยดอยหลวงอยู่ที่ปากตรงข้ามซอยเรวดี เจ็ดสิบเก้า เลี่ยงเมืองนนท์ค่ะ แม่ช้อยดอยหลวง อ้อม Gen X เช็คแล้ว อร่อยชัวร์ พบกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย